เพื่อนร่วมห้อง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ มีคนไข้ใหม่มาหรือคะ จ้ะ อายุเท่ามิ้นเลย จะเข้ามาวันนี้แหละ ว้าว ดีจัง เบื่อจะแย่แล้ว รู้จักกันไวนะ สวัสดี ฉันแอนจ้ะ ฉันมิ้น มินนี่ จะยินดีที่ได้รู้จักนะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ ฉันเป็นโรคทาลัสซีเมีย หมอบอกว่าต้องรักษาอยู่ที่นี่จนกว่าจะหาย แบบนี้เอง แล้วเธอล่ะ ฉันเจ็บขาเดินไม่ได้ เพราะเป็นนักวิ่งของโรงเรียน แต่จู่ๆหกล้มระหว่างแข่ง เหมือนกล้ามเนื้อจะผิดปกติ อยู่มาตั้ง2 เดือนแล้ว อยากกลับไปวิ่งใจจะขาด นั่นสิ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องรีบหายไวๆนะ โอเค งั้นเราออกจากโรงพยาบาลพร้อมกัน เพลงนี้ ใช่ ฉันชอบเพลงนี้ที่สุดเลย ฉันก็ชอบเหมือนกัน ฮ่าฮ่า เรานี่ชอบอะไรคล้ายกันนะ ทั้งคู่ต่างให้กำลังใจกันและกันในโรงพยาบาลที่แสนน่าเบื่อ 1 เดือนต่อมา มินนี่ วันนี้ฉันจะได้กลับบ้านแล้ว ดีใจด้วยนะ เธอหายดีแล้วแต่ฉันสิ สู้ๆนะ เดี๋ยวเธอก็หายดี หรือว่าฉันจะเดินไม่ได้อีกแล้ว อย่ายอมแพ้สิมินนี่ เดี๋ยวเธอก็จะได้กลับบ้านแล้ว ถ้าเธอเดินไม่ได้ ฉันจะอุ้มเธอเอง จริงเหรอ แคะแคะ แล้วจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ จ้ะ แอนมาเยี่ยมทุกครั้ง ก็จะให้กำลังใจ และจะพามินนี่ออกมา เดินเล่นเสมอ สวัสดีค่ะ แอน เดี๋ยวก่อนจ้ะ มีอะไรเหรอคะ พี่ ช่วยปลอบเพื่อนด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ผลตรวจออกมาแล้ว มินนี่คงเดินไม่ได้ตลอดชีวิต พี่เข้าไปยังร้องไห้ไม่หยุดเลย จริงเหรอคะ เธอคงเสียใจมาก ต้องไปให้กำลังใจแล้วล่ะ มินนี่ จ๊ะเอ๋ ฉันมาเยี่ยมแล้ว อยู่ไหนเนี่ย อ้า มินนี่รับความจริงไม่ได้จึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย สัปดาห์ต่อมาระหว่างทางกลับบ้าน กว่าจะเลิกเรียน เหนื่อยจัง มืดจังเลย โอ๊ย เมื่อยไหล่ ตุบตุบ พักนี้ ทำไมถึงรู้สึกปวดไหล่แบบนี้นะ โอ๊ย เจ็บจัง ทำยังไงก็ไม่หาย อะ เพลงนี้ เพลงที่มินนี่ชอบนี่นา ใครเปิดนะ เธอคงไม่สบาย ไปสบายแล้วนะมินนี่ คิดถึงเธอจังเลย ขณะเดินกลับบ้านพระจันทร์ก็สว่าง วาบ นั่นอะไรน่ะ ทำไมเงาเรา เหมือนมีใคร กำลังขี่คอเราอยู่ เธอบอกว่า จะอุ้มฉันไม่ใช่หรือ มินนี่ ไม่นะ คลื่น จบไปแล้วนะคะกับ ผีตอน เพื่อนร่วมห้องนะคะ ไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยแต่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย